สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนมิถุนายน 2564 นี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม ถึงวันที่ 20 เมษายนนะคะ การทำนายนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสด หรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงที่2นะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีคู่มีคนคบแล้วเนาะ มีแฟนแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายค่ะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ อยู่ด้วยกันแบบเป็นครอบครัวแต่งงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะ ว่านะคะ ในเดือนนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ คนโสดได้ไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่10ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ เดือนนี้นะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ มี เป็นชาวธาตุไฟนะคะ เป็นผู้ใหญ่มากๆ หรือว่าเป็นผู้หญิงชาวธาตุไฟนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ เป็น ราศีเมษนะคะ หรือว่าคนที่เกิดในราศี ธนูนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นลักษณะของคนที่ มีความใจร้อนนะคะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ คนโสดเหมือนคุณเองไม่ค่อยสนใจอะไรกับตัวเรื่องความสัมพันธ์มากมายเนาะ คุณเอาเวลาไปทุ่มเทกับงาน หรือว่าคุณมีบางสิ่งบางอย่าง มีงานปัญหาต้องแก้นะคะ หรือว่ามีเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายที่คุณจะต้องทำนะ คุณไม่ได้โฟกัสมาที่เรื่องการแบบ คุยกับใครหรือว่าคบกับใครหรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ คุณรู้สึกว่าแค่ภารกิจประจำวันที่คุณต้องทำต้องแก้ไขเนี่ย มันก็เหนื่อยจนคุณแทบจะหมดแรงแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ทำให้คุณแบบ ละเลยไปกับเรื่องความสัมพันธ์บางเรื่องไปดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณรู้สึกว่า คนที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกใจด้วยแหละนะคะ แล้วก็ให้ระวังนะคะ ระวังการเจ็บป่วย เพราะว่าเดือนนี้รู้สึกเหมือนแบบ คุณมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะ หรือว่ามีอะไรให้คิดให้ทำเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ชาวราศีเมษนะคะ ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยแบบ ต้อง ล้มหมอนนอนเสื่ออะไรแบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดนะคะ ไพ่คำแนะนำได้ไพ่ The Hangman นะคะ The Hangman อะมันเป็นอะไรที่แบบ คนที่ไม่เหมือนใครนะ เป็นคนที่คิดต่างแตกต่างหรือช่วงเวลาที่ เหมือนแบบ โดนยึดไว้กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อมันมีบางอย่างที่เข้ามาเหมือนมีพันธนาการคุณไว้นะคะ ให้คุณลองเปลี่ยนความคิดถ้าคุณอึดอัดกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ลองเปลี่ยนความคิด ลองหาวิธีใหม่ๆนะคะ บางครั้งคุณอาจจะได้พบคำตอบ ซึ่งมันไม่เหมือนใคร แต่มันเป็นอะไรที่มันใช่สำหรับคุณนะคะ จบคำทำนายนะคะสำหรับคนโสดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่ มีแฟนแล้ว มีคู่ มีคนคบแล้วเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนมีแฟนเดือนนี้ได้ไพ่2เหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ชาวธาตุไฟก็คือคนที่เกิดในราศี เมษ สิงห์ หรือว่าธนูนะคะ มีความใจร้อนนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็มีความฉลาด เดือนนี้ความสัมพันธ์รู้สึกว่า อาจจะยังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควรนะคะ หลายคนเนี่ยที่มีแฟนอะเพิ่งเริ่มคบหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ หลายอย่างยังเป็นสถานการณ์ที่กลับไปกลับมาน่ะ คุณก็ยังเหมือนคิดอยู่ว่าจะพัฒนาต่อหรือว่าจะยังไงดี เพราะว่า เหมือนกับว่ามัน มันเป็นอะไรที่ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะเป็นการตกลงคบกันก็จริงแต่เหมือนเป็นช่วงของการเรียนรู้กันมากกว่านะคะหรือว่าบางคนนะคะ อาจจะแบบ เหมือนมี ยังมีแอบคุยอยู่อะนะคะยังมีแอบคุยยังไม่ได้แบบนิ่งซะทีเดียวศึกษาคนนี้จริงแต่ว่าเหมือนมีแอบคุยกับคนอื่นอะวนๆอะในความรู้สึกอะ ค่ะแต่ว่าจริงๆคู่คุณเนี่ยถ้าคุณคบกันได้นะแล้วแบบมันค่อนข้างที่จะดีนะเป็นคู่ที่ น่าจะไปกันได้ดีแล้วก็เป็นคู่ที่น่าอิจฉาอีกคู่หนึ่งนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ได้ไพ่3เหรียญค่ะ ไพ่3เหรียญจะเป็นอะไรที่ เหมือนคุณกำลังเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างแล้วก็แบบ มีทีมเนาะมีที่ปรึกษามีที่แนะนำที่ดีอ่ะมีคนที่แนะนำที่ดีเพราะฉะนั้นนะคะบางอย่างอ่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณศึกษากันไปแล้วคุณยังแบบคุณไม่มั่นใจอ่ะเชื่อว่าบางคนอาจจะมีเพื่อนนะคะมีรุ่นพี่หรือมีอะไรที่แบบ คุณไว้ใจได้แล้วก็ปรึกษานะคะลองถามเขาดูคนที่มีประสบการณ์มากกว่านะคะว่าสถานการณ์แบบนี้คุณควรทำยังไงหรือว่าบางเรื่องที่มันแบบคุณรู้สึกว่า มันยังกลับไปกลับมาแบบนี้ถ้าเป็นตัวคุณเองอ่ะ ก็คิดว่าคุณ น่าจะต้องแบบหาจุดโฟกัสแล้วนะคะ ค่ะจบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่มีแฟนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่มีครอบครัวเป็นอย่างไรนะคะ คนมีครอบครัวเดือนนี้ได้ไพ่5ถ้วยนะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Lover ค่ะ แล้วก็ไพ่4ถ้วยก็มาด้วยนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับคนที่ มีครอบครัวนะคะ เหมือนมีเรื่องราวในอดีตอะที่คุณแบบ ตัดสินใจไปแล้วหรือว่ามีเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นแล้วมันค่อนข้างสะเทือนใจคุณเนาะความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมานะคะมันทำให้คุณเนี่ย คิดมากนะยังเศร้ายังยึดติดกับเรื่องราวต่างๆไม่ได้ยังออกมาจากสถานการณ์เดิมไม่ได้ทั้งๆที่เรื่องราวมันผ่านไปแล้วนะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะบรรยากาศความรักในครอบครัวของคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ คู่ของคุณก็แสดงออกถึงความรักแบบชัดเจนนะ ความแบบคุณมีความหลงไหลในกันน่ะ อาจจะมีความสวีทนะเดือนนี้นะ เป็นเดือนที่มอบความรัก ความรู้สึกดีๆให้กัน ค่อนข้างจะมากอีกเดือนหนึ่ง แต่ว่าทำไมคุณเบื่อนะ คนราศีเมษนะ ที่แต่งงานแล้วคุณกับเบื่อ ไม่ว่าเขาจะแสดงอะไรออกมาตอนนี้เริ่มทำให้คุณเริ่มรู้สึกไม่อยากจะสนใจอะ เพราะไอ้เรื่องราวที่ผ่านมามันทำให้คุณแบบ เบื่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเกิดขึ้นอะ เดี๋ยวแบบก็ระแวงว่าเดี๋ยวมันก็เป็นแบบในอดีตอีกอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณไม่ค่อยมีความสุขกับความสัมพันธ์ที่มีในครอบครัวสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ไพ่คำแนะนำได้ไพ่2ถ้วยนะคะ2ถ้วยอ่ะเป็นไพ่แบบของคู่รักเนาะที่แบบ มีการมอบความรักให้กันนะคะ ก็คือ The Lover ก็ขึ้นมาแล้วเนาะมีการแสดงความรักให้กันนะคะเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่า คุณก็ควรที่จะมอบความรักความหวังดีกลับไปเหมือนกันนะไม่ใช่เอาแต่เบื่อนะคะเพราะตอนนี้คุณคือไม่ใช่แบบแค่คนคบกันน่ะคุณคือครอบครัวนะคะบางอย่างนะคะมันอาจจะไม่ได้โดนใจไม่ตรงใจหรือว่ามันมีเรื่องราวที่ผ่านมาถ้ามันพอให้อภัยกันได้เนาะก็ขอให้อภัยกันแล้วก็มอบความรักความหวังดีให้กันเหมือนที่คุณ ได้เคยให้มานะคะค่ะจบคำทำนายนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ